การเทน้ำการกรวดน้ำการหยาดน้ำ ประกาศถึงการอุทิศบารมีย้อนหลังในทุก ยุคทุกสมัยที่มันมีมาแล้ว ในทุกภพทุกชาติ ที่จะผ่านมากี่กันกี่กับกี่พุทธันดร ก็ตามที แจกจ่าย ไปปลดล็อกปลดเปลื้องหนี้กรรมหนี้เวรหนี้บุญคุณ หนี้กรรมในส่วนที่ไม่ดีหนี้กรรมในส่วนที่ดีหนี้บุญคุณ จะได้ไม่ต้องวนเวียนร่วมกัน ไม่ต้องเป็นวัฏฏะไม่ต้องเป็นลักษณะของ วังวนร่วมกันในการจะต้องชดเชยชดใช้ เป็นแบบเอาตัวเอาใจ เราไปใช้มันลำบาก เอาที่วาสนาทั้งหลาย มาชดเชยชดใช้ ในหนี้กรรมหนี้เวรทั้งในส่วนดีส่วนไม่ดีทั้งหมดทั้งสิ้น มันจะได้ไม่อั้นทั้งกรรมไม่อั้นทั้งบารมี มันจะได้ไม่วนเวียน เทน้ำไปเรื่อยๆ ทุกคนมันมีหนี้กรรมหนี้เวรเท่านั้นแหละ ไม่ว่ากลางวันกลางคืนอะไรส่วนหนึ่งก็เป็นการโปรดสรรพสัตว์ ในทุกชีวิตจิตวิญญาณ ที่มาตอนกลางคืนบ้างมาตอนกลางวันบ้าง หรือปรากฏได้ในตอนกลางวันบ้างหรือปรากฏในตอนกลางคืนบ้างก็แล้วแต่แต่ละชั้นแต่ละภูมิ มันมีหนี้กรรมของทุกคนอยู่ในแต่ละชั้นแต่ละภูมิเท่านั้นแหละ มีมากมีน้อยรู้ไม่รู้ แม้แต่ในอบายภูมิทั้งสี่มันก็มีเจ้ากรรมนายเวรของทุกคนเหมือนกันที่พัด ตกลงสู่อบายภูมิเหล่านั้น ต่างก็เคยเวียนวนสัมผัสสัมพันธ์มากมายเหลือจะขนานับในภพในชาติ ในการเวียนเกิดเวียนดับแล้วก็มาชนกันจึงก่อเกิดกรรม มันดีไม่ดี มีกรรมมีเวรแล้วมันเยอะ มันก็เลยดูเหมือนว่าจะไม่ได้วาระในการที่จะหมดจดสักทีเพราะคาได้ใช้กรรมทางจิตบ้างคาได้ใช้กรรมทาง กายบ้าง กรวดน้ำไปให้มีส่วนในทั่วกันอย่าเสียดาย ไอ้ตัวเสียดายเองนั่นแหละคือตัวที่จะไม่หมดกรรม อย่าเสียดายบารมี นี่คือสิ่งยึดติด ไม่ว่า สิ่งดีหรือสิ่งไม่ดี ถ้าเสียดายแล้วไอ้ตัวที่เสียดายน่ะมันเป็นอารมณ์กรรม ที่มันจะไม่ยอมหมดกรรมมันจะกรรมเอาไว้นั่นเอง แล้วกรรมทั้งหลายมันก็จะไม่เคลียร์ มันไม่จบ ผู้โปรดสรรพสัตว์ก็จะลำบากต้องรอให้สรรพสัตว์หมดเวรหมดกรรมกรรมไม่ปิดกั้นกรรมไม่ปิดบัง จึงค่อยมีโอกาสต่อสัจธรรมอย่างนั้นนะมันช้า เคลียร์กรรมดีๆ มันจะได้ไม่ต้องไปรอวาระมันจะได้ไม่ต้องไปรอ โอกาส จากสัจธรรม จะได้สัจธรรมไปเลย โดยวิมุตติอยู่แล้วไปเลยโดยนิพพานอยู่แล้วไปเลย โดยไม่ติดไม่หลุดอยู่แล้วไปเลยลูกไม่ต้องรอวาระไม่ต้องรอโอกาส ในพระนิพพานในวิมุตติ ฉะนั้นสิ่งที่มันดูเหมือนจะปิดกั้นขวางกั้นอยู่นั่นก็คือเรื่องของผลกรรมวิบาก วิบากดีวิบากไม่ดีมันก็ปิดกั้นเท่านั้นแหละ วิบากดีก็วนวิบากไม่ดีก็วน คือว่าตัณหาผู้สร้างตัณหาผู้เสวย มันไม่อาจจะยุติตัณหา มันก็ไม่เลิกสร้างไม่เลิกเสวยผลมันเป็นวังวนหมด การสร้างการเสวยผลมันเป็นวังวนเป็นวัฏจักรแห่งโมหะแห่งความหลง ไม่ใช่เนื้อหาสัจธรรมแต่มันเป็นเนื้อหาแห่งกรรม เป็นกลไกแห่งกรรมทั้งหมดทั้งสิ้น ฉะนั้นประการหนึ่งที่จะคลี่คลายเคลียร์ให้ได้ก็คือเรื่องของการอุทิศบารมี วาสนาบารมีย้อนหลัง สู่ทุกชีวิตจิตวิญญาณแล้วก็เจ้ากรรมนายเวรทั้งหลายฝ่ายต่ำฝ่ายสูง ผู้มีพระคุณทั้งหลายสิ่งมีคุณธาตุสี่ดินน้ำลมไฟที่มาตักตวงผลประโยชน์จากสิ่งเหล่านี้ ให้ทั้งหมดทุกสิ่งทุกอย่าง ไปเรื่อยๆมันจะได้จืดจางลงไปเองตัวเสียดายห่วงหวง กรรมมันเคลียร์ไปเรื่อยๆมันจะวางไปเอง เป็นวาระของสัจธรรมไปเอง แต่ในตัวที่มันหลงตั้งเอาทางจิตเนี่ยมันจืดไปเองจางคลายหายไปเอง ไม่ได้ไม่เสียในตัวมันเองอีกต่อไป นี่คือการได้การเสีย ในตัวของมันเองอีกต่อไป กรรม หมดกรรมไม่ต้องจำ ถ้ามันยังหลงได้หลงเสือ ในตัวมันเองอยู่ กรรมมันยังไม่เคลียร์มันเป็นวัฏจักรแห่งกรรมอยู่ ก็ต้องให้ทางจิตเยอะๆให้ในส่วนที่เป็นทิพยะเยอะๆหน่อย ให้แค่รูปธรรมวัตถุที่ปรากฏอยู่ไม่พอ ทิพยสมบัติทั้งหลายหรือว่ากุศลผลบุญทั้งหลายที่มันเกิดขึ้นจากการเสียสละของหยาบ มาเรื่อยๆแต่เก่าก่อนที่มันกลายเป็น ผลอันละเอียดนั้นน่ะเอาสิ่งนั้นเรามาประกาศสละ ชดเชยชดใช้ไปในหนี้เวรหนี้กรรมทั้งหลาย ซึ่งจะเคลียร์ได้มาก จะรู้หรือไม่รู้เอาก็ตามทีว่ามันมีเวรมีกรรมมีหนี้เวรหนี้กรรมแบบไหนอย่างไรมาเก่าก่อนก็ตามทีก็จงกล่าวไปก่อนบอกไปก่อนมันถึงนั่นเองชวนก็หากันเอง สละไปก่อน เดี๋ยวรอให้จะเป็นจะตายขึ้นมาแล้วก็ตะลีตะลานขวนขวายในการ สร้างบุญกุศลอุทิศให้เจ้ากรรมนายเวรไอ้อย่างนั้นน่ะมัน ไม่ฉลาด ไม่ต้องรอให้มาทวงซะก่อน เทน้ำให้ทุกวันวันละบ่อยๆครั้งแต่ก็ดูด้วยระวัง เวลาทำในสิ่งที่ดีมันก็มักจะมีสิ่งที่ไม่ดีซ้อนแทรกอยู่เหมือนกัน เธอเป็นล่ำเป็นสันเทเป็นบ้าเป็นบอทีแล้วไม่รู้จะกี่ขวดจะกี่ขวดนั่นแหละไม่รู้จักว่ามันซ้อน ครั้งเดียวเนี่ย มันจะทั่วถึงกันได้หมดก็ต่อเมื่อจิตนี้ปราศจากขอบเขตไร้การกำหนดในตัวของมันเอง เมื่อประกาศออกไปแล้วก็จง ไร้ตัวกำหนดในตัวของมันเองก็ว่างไร้ขอบเขตไปเอง สิ่งที่ประกาศออกไปจะกว้างขวางไปเอง ตามดีก็มักจะมีสิ่งที่ไม่ดีซ่อนด้วยเหมือนกันไม่ดู อะไรที่มันเกินไปกว่าสิ่งที่แนะนำไปนี่ที่มันพิเศษมันพิสดาร ระวังดีๆ มันซ้อนกันมาเยอะแล้ว แต่น้ำแก้วหนึ่งน้ำขวดหนึ่งก็ตามทีทำไมต้องใช้น้ำเป็นสื่อเพราะภูมิชั้นต่ำภูมิชั้นล่างนั้นไม่สามารถ จะรับรู้วาระจิต แม้จะประกาศออกเสียงแล้วให้มีส่วนในทั่วกันมันก็ยังไม่มั่นใจ ต้องเทน้ำเป็นสื่อสักขีพยานเป็นสื่อ มันจะทั่วถึงหมดทุกชั้นทุกภูมิ แต่คิดด้วยใจจะได้รับรู้ได้ภูมิชั้นสูง แต่ภูมิชั้นกลางก็รับรู้ได้บ้างรับรู้ไม่ได้บ้างไม่เสมอเหมือนกันหมดแต่ภูมิชั้นต่ำก็รับรู้ไม่ได้เลย อบายภูมิรับรู้ไม่ได้เลยด้วยสภาพจิต นอกจากผู้ที่มีอธิวาสนาจิต จึงจะสามารถเข้าไปคุยกันรู้เรื่องในจิตของอบายภูมิทั้งหลาย ไม่ว่าภูมินั้นจะเป็นภูมิเดรัจฉานก็ตามที นอกจากผู้ที่มีอธิวาสนาทางจิตทั้งหลาย จึงจะสามารถเข้าไปคุยกันรู้เรื่อง ในความหยาบหนามากมายของอบายภูมินั้น ก็ต้องใช้วิธีการเทน้ำนั่นแหละ นี่สำหรับ คนทั้งหลาย เพราะว่าอนุภาพจิตมันไม่ถึง ไม่ลึกซึ้ง มันไม่สามารถจะถึงจิตถึงวิญญาณของสรรพสัตว์อย่างแท้จริง เพราะนั้นก็ต้องอาศัยสื่อช่วย การเทน้ำมันจะทำให้กว้างขวางหมดทุกหมู่ทุกเหล่าทุกชั้นทุกภูมิ ไม่ต้องใช้กำลังจิตมาก มันก็ได้เคลียร์ กรรมถ้าไม่อั้นกรรม นี่เวรนี่กรรม ส่วนที่อโหสิก็อโหสิไปเรื่อยๆทั้งให้อโหสิทั้งขออโหสิคือสิ่งเดียวกัน ปลดล็อก พยาบาทอาฆาตเหมือนกัน ปลดล็อกกรรมเหมือนกัน นี่อุทิศไปเรื่อยๆครับ ครั้งเดียวสองครั้งไม่จบ กำลังกรรมบางอย่างมันเหนียวแน่นมันรุนแรง สร้างมามากทำมาเยอะ ครั้งเดียวสองครั้งก็ไม่จบถ้ามันทำมาน้อยครั้งเดียวก็จบสองครั้งก็จบ จะใช้ไปหนึ่งครั้งสองครั้งก็จบถ้ามันน้อยกำลังมันน้อยกรรมส่วนนี้ส่วนนั้นน่ะแหละ ส่วนไหนกำลังกรรมมันเยอะมันไม่จบ ไม่จบแล้วไม่ต้องไปหาคำตอบ ที่มันจบเป็นที่ไหนอีกมันจะจบของมันเอง ตัวที่หวงบารมีหวงวาสนา เพราะไอ้ตัวหลงตั้งเอามามันผิดประเภท ตรงนั้นแหละที่มันทำให้ไม่เคลียร์กรรม มันก็มีหนี้ไม่ใช้หนี้มันก็ไม่หมดหนี้ ลากยาวต่อภพต่อชาติ เหมือนคนที่เป็นหนี้เป็นสินในชาติปัจจุบัน ใช้หนี้ไม่หมดตายไปแล้วก็ยังต้องเป็นหนี้ต่ออีก ต้องไปทำคืนเขาเหมือนเดิม ไม่ใช่ตายหนีหนี้ได้นะ นี่มันเป็นกฎแห่งกรรม เกิดขึ้นมาใหม่ก็ต้องไปทำคืนเข้าใหม่อีกทำชดเชยชดใช้ทำให้เข้าใหม่อีกจนกว่ามันจะหมดหนี้ ดังนั้นเรื่องของการอุทิศ บารมีทุกรูปแบบ ไม่ว่าจะประกาศออกเสียงคิดด้วยใจหรือเทน้ำลงไป มันจะเป็นการชดเชยชดใช้ที่รวบรัดตัดตอนมันสั้นเข้าในกระบวนการของ กรรมวิบากทั้งหลาย จะได้ไม่ต้องเอาตัวจิตเข้าไปใช้ให้มันลำบากเสียเวลา ของที่มีมาแล้วจะได้เอาเป็นสื่อในการโปรดสรรพสัตว์ไปในแต่ละยุคแต่ละสมัยแต่ละพุทธันดร ไม่ใช่เอาธาตุขันธ์มัวแต่เอาไปใช้กรรม ใช้วิบาก มันจะทำให้มันสั้นเข้า รวบรัดตัดตอนในการใช้กรรมมากขึ้น โดยการเอาที่วาสนาบารมีไปประกาศใช้ จะคิดด้วยใจจะออกปากออกเสียงเป็นคำพูดให้มีส่วนในทั่วกัน จะเทน้ำลงไปก็ตามทีมจะทั่วถึงหมดให้รู้ว่า เจ้ากรรมนายเวรของแต่ละคนมันมีอยู่ในทุกชั้นทุกภูมิใน31ภพภูมิเนี่ย แม้แต่ในเขตแดนพิเศษในการใช้กรรมทั้งหลาย มีตกค้างอยู่หมดนั่นแหละ ดังนั้นไม่ว่าจะคิดด้วยใจให้มีส่วนในทั่วกันหรือออกปากออกเสียงประกาศออกไปให้มีส่วนในทั่วกันในที่วาสนาบารมีและเทน้ำลงไปให้มีส่วนในทั่วกันเราจงทำไป อันนั้นเป็นกิจ ในการเคลียร์กรรมเป็นกิจในการโปรดนะครับ ธาตุขันธ์ที่มีอยู่ในแต่ละยุคสมัยจะได้ไม่ถูกนำเอาไปเพื่อใช้กรรมวกวนแคบอยู่แค่การใช้กรรม จะได้เป็นเพียงแค่เป็นสื่อในการโปรดสรรพสัตว์เท่านั้น ไม่ใช่สว่างสวัยอยู่ในระดับหนึ่งแต่ก็คราวสังขารไปใช้กรรมอยู่มันก็เลยไม่ได้เป็นประโยชน์ ไปแคบอยู่เฉพาะ กรรมของตัวเองอยู่ไป หลงจำกัดจำเกีย หมกมุ่นอยู่แค่การเสวยผลใช้กรรมเฉพาะตนเองอยู่ เสียเวลา ดังนั้นเบื้องหลังของแต่ละรูปแต่ละนามเบื้องหลังของแต่ละจิตวิญญาณเบื้องหลังของแต่ละคนเนี่ย มันไม่ได้สวยงามอะไร มันไม่ได้สวยงามอะไรเลย มันมีแต่กรรมมีแต่ผลของกรรม เป็นเงาตามมาตลอด มันจะเกิดอีกกี่ภพกี่ชาติมันก็มีแต่ผลของกรรมที่ตามให้ผลอยู่ตลอด ของใหม่ของเก่ามันไม่ได้สวยงามมันเลยเบื้องหลังของแต่ละคนแต่ละดวงจิตไม่ว่าภาคทิพย์ภาคหยาบ ไม่ว่าคุณจะไปอยู่ในชั้นไหนภูมิไหนต่อให้เป็นภูมิสูงก็ตามทีเบื้องหลังก็ไม่ได้สวยงามมันเลย กรรมที่ยังไม่ได้ชดเชยชดใช้กรรมที่ยังตามไม่ทันก็มากมาย มีแต่ปัญหามีแต่เงื่อนปมของปัญหาที่ยังไม่ได้แก้ไขทั้งมากมาย แม้แต่พระอรหันต์ ที่หมดจดไปซะก่อนแล้วก็ตามทีกรรมมันเลยตามไม่ทันกรรมเลยหาตัวหาตนไม่เจอที่จะให้ผล ก็ได้แบ่งภาคจุติใหม่เพื่อการโปรดสรรพสัตว์ ก็เป็นเป้าหมายแห่งผลของกรรมทันทีในชาตินั้นขันนั้นก็ต้องใช้กรรมไปด้วยเช่นเดียวกัน เยอะ นั้นตามนั้นเคลียร์ซะจะได้เบาร่วมกันทั้งสังสารวัฏ ทั้งผู้โปรดผู้ถูกโปรด ยกตัวอย่างของพระอรหันต์ทั้งหลายในยุคปัจจุบันหรือยุคพุทธกาล ที่ยัง ขันรูปขันธ์อยู่กรรมก็ยังตามให้ผลอยู่ ถึงจะไม่ยึดไม่ติดไปแล้วก็ตามทีแต่กรรมก็ยังให้ผลกับสังขารอยู่ ในบางพระองค์ก็จะปรากฏเห็นเด่นชัดหน่อยว่ากรรมอะไรมันให้ผลขนาดนั้น แม้แต่สังขารของพระอรหันต์ก็ยังให้ผลกรรม เหมือนกันถ้าจะแบ่งภาพลงสู่การจุติการโปรดสรรพสัตว์ใหม่เรียกว่าอรหันต์โพธิสัตว์ ก็ต้องได้เผชิญกับผลของกรรมวิบากประจำขันธ์เหมือนกัน จะมากจะน้อยก็ตามที ส่วนความไม่ยึดติดนั้นก็อีกเรื่องหนึ่ง ไม่ยึดก็ไม่ยึดไปผลของกรรมก็ยังทำหน้าที่ผลของกรรมไป แม้แต่องค์พุทธะก็ยังไม่ยกเว้น เรื่องของผลแห่งกรรมนั้น ในส่วนไหนที่ยังคงตกค้างอยู่ยังให้ผลก็ให้ผล แม้จะตรัสรู้เป็นองค์พุทธะแล้วก็ตามที เมื่อมีสังขารเป็นสื่อในการโปรดสรรพสัตว์อยู่กรรมก็ยังให้ผลกับสังขารอยู่ ถึงจะให้ผลกับจิตไม่ได้ก็ตามทีแต่ก็ให้ผลกับสังขาร กับรูปกาย แล้วนับภาษาอะไรกับสัตว์ ทั้งหลายสรรพสัตว์ทั้งหลาย อันนี้เอามาให้เคลียร์ กรรมดีๆกรรมในส่วนดีกรรมในส่วนไม่ดีมันก็วังวนทั้งนั้นแหละ นี่กรรมในส่วนที่ไม่ดีนี่กรรมในส่วนดีนี่บุญคุณทั้งหลายมันก็วนทั้งนั้นแหละ วนใช้กันไม่จบไม่สิ้น ทำคืนกันไปทำคืนกันมาก็วนอยู่แค่นั้นแหละ มันก็ได้เบา จากภาระแห่งกรรมร่วมกันทั้งสังสารวัฏไป การโปรดสรรพสัตว์ในแต่ละพุทธันดรจะได้ ทรงด้วยพลานุภาพ ที่กว้างใหญ่ไพศาลแบบไม่มีที่สุดไม่มีประมาณ ในการลื้อสัตว์ขนสัตว์ในการจบให้กับสรรพสัตว์ทั้งหมด อย่าคิดว่าอรหันต์จบแล้วคือจบ มันเป็นความคิดแบบปุถุชน จบกิเลส จบโมหะจบความหลงแต่การโปรดสรรพสัตว์มันยังไม่จบตราบใดที่ยังมีสรรพสัตว์ในสังสารวัฏอยู่ แต่นั้นต้องโปรดให้เป็น ถ้าโปรดไม่เป็นก็มั่วไปกับสรรพสัตว์หนักไปกับสรรพสัตว์ลำบากไปกับสรรพสัตว์ จบให้เป็นโปรดให้เป็น เคลียร์ให้มันเป็น ของหนักทั้งหลายภาระทั้งหลาย นอกจากกิเลสเป็นภาระแล้วมันยังมีกรรมและผลแห่งกรรมเป็นภาระอยู่ภาระมันหลายภาระ ต่อให้หมดกิเลสไปแล้วแต่ว่าภาระกรรมมันยังมีอยู่มันยังไม่หมดผลแห่งกรรมนั้นมันก็ยังเป็นอุปสรรคในการโปรดเหมือนกัน ของพระอรหันต์ก็เหมือนกัน เดี๋ยวว่าจะของคนทั้งหลาย กรรมทั้งหลายมันไม่ได้มีผลต่อพระอรหันต์มันไม่ได้มีผลต่อพระนิพพานแต่มันมีผลต่อการโปรดสรรพสัตว์กรรมและผลแห่งกรรม มันทำให้โปรดลำบากโปรดสรรพสัตว์ไม่สะดวกไม่ราบรื่น แต่ในเรื่องของการอโหสิกรรมย้อนหลังในทุกประเภทกรรมนี่นะ กลั่นกรองเคลียร์ไปปลดล็อกไป กรรมบางอย่างที่ยังจะต้องส่งผลสู่อนาคตอีก มากมาย ในอนาคตไปเรื่อยๆนะมันยังมี ก็อโหสิปลดล็อกไป นี่กรรมนี่เวรอันหลากหลายมากมายที่ต้องทำชดใช้อีกยาวนานไปในอนาคตข้างหน้านู้น ก็ชดเชยชดใช้ไป ด้วยที่วาสนาบารมีทั้งหลายเอาที่วาสนาบารมีมาเคลียร์กรรมทั้งหมด อย่าเสียดายถ้าเสียดายไม่หมดกรรม ทำบุญไม่ใช่เอาบุญสร้างกุศลไม่ใช่อกุศลทำแล้วแล้วไป อย่ากรรม อย่ากรรม แต่กรรมก็เป็นกรรมไปเรื่อย โมหะมันหลอกตัณหามันหลอก ให้มันหมดจด อย่างนี้โมกเกลี้ยงเกลา ไม่ได้ทำเอา แล้วแล้วไปก่อนที่จะทำ <coughs> ทำแล้วก็แล้วแล้วไปทุกสิ่งอย่าง ไม่จะทำเอาถ้าทำเอาก็ต้องเป็นผู้เสวยผลแบบวน เป็นวังวนสิ่งดีสิ่งไม่ดีเป็นวังวน การเคลียร์กิเลสนี่ก็อย่างหนึ่งก็ไม่ต้องคอยติดคอยหลุดอะไรในตัวมันเองแห่งจิต นี่เคลียร์กิเลสเคลียร์โมหะเคลียร์ตัณหา เคลียร์กรรมนี่ก็อย่างหนึ่งโหสิไปกรวดน้ำไป ติดบารมีไป เคลียร์กิเลสทางจิตก็ไม่ต้องคอยติดคอยหลุดอะไร ปัจจุบัน ไม่ต้องคอยผูกคอยแก้อะไรในตัวของมันเองแห่งจิตนั้น เดี๋ยวยุติปัญหาซ้ำซ้อนยุติโมหะซ้ำซ้อนนี่เคลียร์กิเลสอันนี้เรียกเคลียร์กิเลส ถึงจะเคลียร์กิเลสได้แล้วแต่ถ้าไม่เคลียร์กรรมไม่ดีกรรมก็ยังเป็นอุปสรรคในการโปรดสรรพสัตว์อยู่ รู้ถึงการโปรดสรรพสัตว์ร่วมกันไปด้วยในสังสารวัฏนี้ ซึ่งไม่มีขอบเขต ไม่มีกาลเวลา ตัวนอกเหนือกาลเวลา ไม่มียุคไม่มีสมัยไม่เป็นเครื่องจำกัด ที่ว่ายุคไหนเป็นยุคของเราสมัยไหนเป็นสมัยของเรา ไม่มีพุทธภูมิมาเป็นเครื่องจำกัดหรือว่านอกเหนือกาลเวลา แต่ขยันเคลียร์กรรมดีๆก็จะไม่เบื่อหน่าย ในการโปรดสรรพสัตว์ เรียกว่าไม่มีอารมณ์กรรมมาเป็นอุปสรรค ไม่ใช่เรื่องนี้ต้องเบื่อหน่ายเพราะมันคือการจบให้ซึ่งกันและกัน แต่ถ้าขยันนำพาสรรพสัตว์มานำพาสรรพสัตว์ไปนั่นจะเป็นเรื่องน่าเบื่อหน่าย แล้วก็ไม่จัดว่าเป็นภาระในการโปรดสรรพสัตว์เพราะมันคือการจบให้ซึ่งกันและกัน แต่ถ้าหากว่าขยันพาสรรพสัตว์สร้างกรรม ไม่จบให้กับสรรพสัตว์อันนั้นจึงจะเป็นภาระซึ่งกันและกัน โปรดสัตว์ไม่เป็นก็จะลำบาก มันไม่มีอะไรที่ต้องน่าเบื่อหน่าย มันโปรดสัตว์ให้เป็น ไม่มีอะไรที่เป็นภาระโปรดสัตว์ให้เป็นคือจบให้สรรพสัตว์ ถ้ามัวแต่เลี้ยงสัตว์ อุปถัมภ์ค้ำชูสรรพสัตว์ฟูมฟักสรรพสัตว์ เมตตาปาณีมัวแต่เยียวหยุกเยียวยาถ้อยทีถ้อยอาศัย อ้อยอิงอะไรอาวรณ์ยื่นเยื่อยืดเยื้ออย่างนี้อย่างไหนก็อย่างไรก็เป็นภาระ และโปรดสัตว์แบบนั้นภาระ จบให้กับสรรพสัตว์ จะไม่เป็นภาระ แต่ถ้าเลี้ยงสัตว์เป็นภาระ โอ้แต่แห่กันไปแห่กันมาแต่ภูมินี้ภูมินั้นชั้นนั้นชั้นโน้นเป็นภาระ เคลียร์จิตในปัจจุบันเคลียร์กิเลสในปัจจุบันก็อย่าให้มันเป็นกิเลสซ้อนจิต อย่าเป็นตัณหาโมหะซ้อนในการคอยติดคอยหลุดไม่ต้องคอยติดคอยหลุดอีก แต่มันจะได้ไม่หลงเอานิพพานมันจะได้ไม่หลงเอาวิมุตติมันจะได้ไม่หลงเอาความหลุดพ้น อย่าให้มันเกิดการหลงเอา ไม่ต้องคอยติดไม่ต้องคอยหลุดแบบไหนอีก ยุติตัวหลงเอาหลงเคลียร์กิเลสในปัจจุบัน การก็เคลียร์ไป บ่นไม่บ่นก็เคลียร์ไปเรื่อยๆ